สวัสดีจ้า คลิปนี้คลิปยายจาไมก้า พาม่วน มื้อนี้สิมาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นเด้อจ้าเด้อ น้ำยากบ เดี๋ยวแกะหอมก่อนเด้อจ้าเด้อ เตรียมเครื่องไว้ก่อน นี่ยายเราบ่อยู่เด้อจ้า ยายเราไปธุระ เราไปธุระอยู่ เฮ็ดแล้วจั่งเราสิมา เราไปธุระอยู่ มา มา มาแกะหอมนำกันจ้า มาแกะหอมนำกันเด้อจ้าเด้อ มาแกะหอมนำกัน แล้วก็มากินนำกันแซ่บๆจ้า มื้อนี้ นี่มากินแซ่บๆเลยจ้า มื้อเช้าก็ไปเฮ็ดงานแต่เช้า ก็เพิ่งกลับมา เลยบ่ได้พายายไปหากิน หาลงท่งลงท่าเนาะจ้าเนาะ มื้ออื่นนี่แหละ เดี๋ยวพาลาวลุย แต่บ่ฮู้จักสิไปทางไหนดอกพี่น้องเอ้ย มันหายาก เว้าตรงๆเนาะ หนูก็ขับรถบ่ค่อยแข็งปานใด ไปทางไกลนำเขาก็บ่ได้ ก็สิอัดสามันก็บ่ได้ ซาเล้งแฮงแน่ ซาเล้งนี่บ่ฮู้จับเลย คิดย้านจ้ะ คิดย้านหยัง เห็นข่าวเห็นหยังนี่ก็เลยคิดย้านไปเลย ก็เลยบ่กล้าจับแน่จ้ะ กูดกับตะไคร้เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวต่อไปใส่น้ำปลาแดกเด้อจ้าเด้อ แดกเด้อจ้าเด้อ ใส่น้ำปลาแดก โอ้ย น้ำปลาร้า อุ๊ย <laughs> น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกก็คือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็น้ำปลาแดกนั่นล่ะ คนไทยแล้วน้ำปลาร้าใช่ไหม กรองน้ำปลาร้าอย่างดีเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่กรองบ่ได้ มันเป็นมีก้างพี่น้อง
มีก้าง โอ้
โอ้ รัวๆไปเลยพี่น้อง
นัว
นัวๆ รัวๆไปนำ ปิ้งไก่พี่น้อง เลือด กระชาย ต้นหอม หัวหอม หอมพริก
หัวหอมเลยจ้ะ แล้วก็กระชายลงไป พอตีนเด้อจ้าเด้อ กบใส่ไปแล้ว ใส่ตีนต้ม ไอ้ตีนไก่ต้มให้มันเปื่อย
ตัวให้มันเปื่อยต้องมันสิกินง่ายพี่น้อง
จ้ะนะ ใส่น้ำยาไอ้ใส่ปลาทูด้วย
ใส่ปลาทูใส่ปลาทูหนึ่ง
เพื่อให้มันนัวเด้อจ้ะเฮ็ดให้มันข้นๆนัวๆใส่กบใส่ปลาทู กินแซ่บๆมื้อนี้สิล้างผักเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ให้อยู่หนักไอ้อยู่ในครัวก่อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเวลากินก็ค่อยไป หน้าบ้าน หน้าบ้านถึงว่าอยู่ในบ้านเนาะจ้ะเนาะ มาล้างผักใน ครัวก่อนเนาะจ้ะเนาะ หั่นกะหล่ำเด้อจ้ะเด้อ หั่นกะหล่ำ หั่นผัก วันนี้จะกินแซ่บๆไปเลยจ้า เห็นมือก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพอดีสิ หั่นถั่วจ้ะ พอดีตาเราไปสวนอยู่ ก็เลยต้องถ่ายเองเนาะจ้ะเนาะ อย่าหั่นถั่วแล้วกันเนาะอันนี้ หั่นถั่ว เด้อจ้ะกล้องมาแล้วเด้อบัดนี้สิตำเด้อ ทั้งกระชายทั้งปลาทูแล้วก็กบเด้อจ้ะเด้อ นางเอกวันนี้ คือน้ำยากบ มา นี่เด้อจ้ะเดี๋ยวก็พริกตำกันเด้อ เดี๋ยวก็พริกตำกันเด้อจ้ะเด้อ ตำเอากระชายใส่เด้อจ้ะเด้อ บ่ให้เห็นดอกมัน ถึงตำพอดีอยู่ผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะ ตาเราก็ไปหดผักอยู่เนาะมื้อนี้ลูกสาวสิโชว์ฝีมือเองเด้อจ้ะเด้อ นี่พี่น้องตำบักพริกแล้ว ลบเด้อรางวัลเต่งเขาตาได้พี่น้องเด้อ ใส่เนื้อปลาทูเด้อจ้าเด้อวันนี้ จะได้นัวๆพร้อมเนื้อกบ นี่เด้อจ้าเนื้อกบ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนเด้อจ้าเด้อ สิได้ใส่ ตำละเอียดแล้วได้เก็บกากไอ้เก็บกระดูกมานะเก็บกากเก็บกระดูกกบเด้อจ้านี่มันสีจะโดเจเด เด้อจ้าเด้อ อันนี้ขัวเด้อจ้าเด้อขัวพริกที่ตำไว้ใส่กับกะทิ นี่ แซ่บๆไปเลย เดี๋ยวสิกินอ่างคำใหญ่ๆให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้า นี่แหละคั่วให้มันหอม เพราะว่าถ้าได้เฮ็ดน้ำยากะทิมันต้องคั่วจั่งซี้เด้อจ้าเด้อ บ่รู้คือกัน สูตรไผก็สูตรมันเนาะจ้าเนาะ ใส่น้ำปลาแดกลงไปนะคะ น้ำปลาร้าที่ต้มไว้ นี่ ข้นๆเลย แล้วทิ้งไว้ให้มันเดือดเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิใส่ตีนไก่ และใส่เลือด แล้วก็ลูกชิ้นนิดๆ เสร็จแล้วก็ใส่เท้าไก่นะจ้ะ หรือตีนไก่จ้ะ ลงไป เอ้ย เสร็จแล้วใส่เลือดด้วยจ้ะเด้อนี่ ใส่เลือดลงไป มื้อนี้ตากับยายสิได้กินฝีมือลูกสาวแล้วมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดกับข้าวก็บ่ได้ยินเสียงหัวเราะยายเนาะ <laughs> เสียงหัวเราะลูกสาวก็ได้เด้อจ้า <laughs> ปรุงรสเด้อจ้าเด้อบัดนี้ ใส่ชูรสนิดนึงจ้า พี่น้องเดือดแล้ว พร้อมเสิร์ฟ โอ้ย พร้อมเสิร์ฟยังไม่ได้ <laughs> ต้องใส่ลูกชิ้นก่อนเด้อจ้า นี่ใส่ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาลูกใหญ่ๆ หอมแล้ว หอมแล้วพี่น้อง สงสัยได้ตักไปให้ยายๆแหละเนาะ คุณยายกับทวดเนาะ ว่าเพิ่นอาจสิบ่ได้มากินกับยายจาไมก้าเนาะจ้าเนาะ ว่าหม้อใหญ่ๆเลย เดี๋ยวตักใส่ให้ลาวเอา ให้ยายบัดเด้อจ้าเด้อ นี่ ตักให้ยายบัด เดี๋ยวหม้อยายโตยังบ่ทันมาเนาะ เนื้อหลายๆเลย ตอนหลายๆเลย ยายบัดเลยเด้อจ้าเด้อนี่
เอาเลยเด้อขอบคุณมากๆเลย
จ้า
ขอบคุณค่ะ
เอาตักให้ยายโตเด้อจ้าเด้อ มากินนำกะตักให้เพิ่น
ไก่มาก็ไป
ไก่มันไปละ
บ่เห็นมันได้ล่ะ
นะ
มันไปแก้วเรื่องไปอยู่
<laughs>
สิอาบน้ำ แก้วเดียวผมว่าบ่เห็นมา เห็นไปนั่งอยู่บ่น่ะ
อาบน้ำซะ
แม่ก็ตะเวนออกก็บ่เห็น ตอนนี้ก็เห็นแต่แม่นี่นั่งอยู่
เห็นแต่อี อาอีไปหยัง
ยังอยู่นั่น
ยังบ่ทันไปดอกน่ะ
ผัวมาเห็นละเด้
ว่าเขาแรกสิได้กินบ่ผัว
ตัวได้ได้จ้าไป
ขอบใจจ้า
มาพี่น้องกินขนมจีน สวัสดีครับ กินขนมจีนด้วยพี่น้อง
มา มาพี่น้องมากินนำกันนี่ๆ
มาคำใหญ่
แซ่บเลย ยายบ่ทันมาเด้อจ้า เอ้า ไปธุระ สงสัยค่ำพุ้นแหล้ว ดึก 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 ดึกคือค่ำ น้ำปลา
มาจากอยู่
มา มา
กบขี้เค็ม ต้องใส่น้ำปลาอีก
อร่อยดี
แซ่บ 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 แซ่บบ่ถั่ว
เออ
หมดแล้วพ่อเนี่ยพี่น้องเด้อ หมดแล้วพ่อ
ผักนางรัก เออ ดี มันแก้วยำ ยิกเอา มันอยากผัก
แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บแฮง
มันเป็นน้ำปลา อยากจำ ตัวก็กินแล้วก็แบบพอดี
ได้จ้า แซ่บๆ วันนี้นะครับ ไปขอจบคลิปได้จ้า
เอาก่อนนะ
น้ำยาขนมจีน กบ ใส่ปลาทู เข่งหนึ่งนิดๆ เพื่อความเข้มข้น กินแซ่บๆ ได้จ้า ก็ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ที่ให้ยายกับตาโดยดีเสมอมาได้จ้า และโปรดติดตามคลิปต่อไปได้จ้าเด้อ ถ้าหนูผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย